เอายัง เอายังคะ โอเคเนาะ ให้นะคะแฟนคลับก่อน สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานวิ่ง
สวัสดีครับพี่ โอ้โห สุดๆประทับใจครับ
มีแบบ มีฟิตหุ่นแบบเตรียมพร้อมอะไรอย่างนี้มาวิ่งด้วยไหมถ้าแบบสมมติได้ไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยในกิจกรรมนี้
โอ้ยวิ่งไม่น่าเกี่ยวกับหุ่นวิ่งอยู่ที่ความอึด
อ่า
ใช่เตรียมการเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ หลักๆแล้วก็บวกกับ พอเป็นงานวิ่งอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ คุ้นชินกันดีว่าเช้ามากแน่ๆ ครับ ก็ความจริงอยากจะเชิญชวนจริงๆ เพราะว่าต่อให้มันจะเช้ามากแต่ว่า เชื่อว่าแบบแค่สมัครไอ้ race pack ที่ได้อะครับก็คุ้มแล้วแล้วบวกกับได้ออกกำลังกายด้วยได้มาเจอทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆอีกมากมายที่จะมาร่วมงานนี้ด้วย ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เชิญชวนคุ้มมากๆที่เหลือน้อยมากแล้วจริงๆครับ
เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ก็คือจะเป็นออกกำลังกายด้วยแล้วก็มีสานสัมพันธ์ไมตรีกับเพื่อนๆด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มีความแบบรวมรุ่นตอนเช้ามืด
เออปกติเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วไหมคะแบบมาออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าตื่นเช้ามืดจริงๆก็น่าจะออกกองอะครับ เพราะว่าอย่างมนุษย์กองอย่างเงี้ยก็เป็นเวลาตื่นพวกเราอยู่แล้ว เพราะว่า มันก็ทำงานเต็มเวลาครับ
อ่าเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าได้มาวิ่งเนี่ยพี่ต่อก็ต้องแบบแอบฟิตร่างกายไปก่อนไหม
ก็ถามว่าต้องมีไหมเอาจริงมันก็ต้องมีเตรียมแล้ว เพราะว่า ถึงวันจริงก็ ต้องดูหน้างานนะฮะว่าแบบความพร้อมวันนั้นเป็นไงเพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่อย่างอาชีพผมคงคุมไม่ได้ก็คือ เราไม่รู้ว่าวันก่อนหน้า เราจะสภาพ
อ่า
ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
ปกติเราได้วิ่งบ้างไหมคะแต่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ปกติผมเป็นคนติดเดินเร็วครับ
เอ่อ
ใช่
ไม่ค่อยได้วิ่ง เป็นแบบ
ส่วนใหญ่หวง
หัว
กล้ามเนื้อที่เล่นไว้คือหมายถึงว่าคนที่
อ๋อ
การเผาผลาญค่อนข้างมากอะครับ เวลาวิ่งแล้วมันจะโดน
การวิ่งครั้งเนี้ยต่อคิดไว้หรือยังคะว่าอยากจะวิ่งกี่กิโลมันแบบมี3กิโล5กิโล10กิโลแล้วก็21กิโล
ความจริงอยากแอบรอสืบว่าแฟนคลับวิ่งกี่โลกัน
จะไปวิ่งพร้อมแฟนคลับ
อะไรครับ
จะไปวิ่งพร้อมแฟนคลับด้วยใช่ไหม
เอาก็ถ้าเกิดว่าไหนๆวิ่งทั้งทีแล้วก็อยากเจอ
อ่า
ใช่เจอคนของเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบ21กิโลไปเลยไหมแบบว่าเต็มที่ไปเลย
อันนั้นให้ลุกด้วยเหรอฮะ ลุกดูฟิต
มีแบบประมาณไว้ก่อนไหมว่าขิงไว้เลยว่าเราจะต้องวิ่งได้กี่กิโลเท่านี้
โอ้ยผมว่า ขิงกันไปไม่ได้ผลนะการวิ่งแบบนี้ไม่ได้แข่งกับคนอื่น
ไม่งั้นจะแบบ
จริงๆแล้วมันก็คือแข่งกับตัวเองนั่นแหละ
แฟนคลับจะได้ตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ไงแบบอยากมาลงแข่งด้วยวิ่งด้วยอะไรอย่างงี้ไง
ผมเนี่ยนะตื่นเต้น ไม่หรอกครับ
อ่างั้นเรา ผลงานช่วงนี้อะต่อมีอะไรบ้างคะให้แบบว่าแฟนๆได้ติดตาม
เดี๋ยวปลายพฤษภานี้น่าจะมีโปรเจกต์ออกมาเซอร์ไพรส์ นิดหน่อยครับอยากให้รอติดตามแล้วก็สิ่งที่อยากฝากวันนี้ที่สุดน่าจะเป็นงาน Lazada Run เนี่ยแหละครับผมอยากให้ทุกคนมาร่วมกันวิ่ง Unlock Limit เพิ่มความฟิตให้กับชีวิตนะครับผมวันที่ 25 มิถุนายนนี้แล้วก็สมัครได้ถึงแค่ 31 นี้อยากบอกว่ารีบหน่อยนะครับเพราะว่าที่เหลือน้อยมากแล้วจริงๆแล้วก็ใครที่อยากสมัครเนี่ยเข้าไปได้เลยที่แอป Lazada มีไอคอนคำว่า Lazada Run อยู่กดเข้าไปเลยครับง่ายมากๆอุ้ย ขอโทษ
โอเคนะคะ โอเคค่ะพี่ต่อ พี่ต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ